วันนี้กล้วยรู้สึกหิวขึ้นมากลางดึกเดือดร้อนถึงอารีฟต้องพากล้วยออกมาหาอะไรกินข้างนอกเลยจ้าแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะคะแล้วดึกขนาดนี้ก็ไม่ค่อยมีร้านอาหารที่ไหนเปิดหรอกค่ะนอกจากร้านนี้เลยจ้ากล้วยชอบเรียกร้านนี้ว่าร้านข้าวต้มโต้รุ่งที่ตุรกีจ้าก็มันเป็นข้าวต้มของคนตุรกีนั่นก็คือซุปยังไงล่ะคะร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยสุดๆแล้วก็ดังมากๆของเมือง Bursa เลยนะคะกล้วยกับอารีฟเนี่ยชอบพากันมากินบ่อยๆค่ะนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะร้านเขาก็จะตกแต่งสไตล์อบอุ่นออกแนวโมเดิร์นแล้วก็คลาสสิกร่วมสมัยเรียกได้ว่ากระตุ้นน้ำย่อยของลูกค้าออกมาได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะนั่นไงนั่นไงซุปที่กล้วยกับอารีฟสั่งพนักงานเสิร์ฟเขาก็เอามาเสิร์ฟให้พวกเราแล้วของอารีฟก็จะเป็นซุปแมจิเม็กที่กล้วยชอบทำให้อารีฟทานบ่อยๆนั่นแหละค่ะส่วนของกล้วยนั้นก็คือซุปเครื่องในวัวบอกเลยนะคะว่าอร่อยสุดๆมาทีไรพวกเราก็จะสั่งแต่ซุปเดิมๆนี่แหละค่ะของอารีฟซุปแมจิเม็กของกล้วยซุปเครื่องในวัวอีกนิดเดียวเนี่ยก็คงจะสั่งเขาว่าพี่ๆวันนี้เอาเหมือนเดิมนะเอาอารีฟไหนๆก็มือเปื้อนบีบเลมอนให้ถ้วยของตัวเองแล้วก็มาบีบเลมอนให้ถ้วยพี่กล้วยต่อเลยนะนั่นแหละนั่นแหละน่ารักจังเลยพี่กล้วยขอให้ทำอะไรก็ทำให้ตลอดเลยน่ารักมากๆแบบนี้จะไม่ให้พี่กล้วยรักได้ยังไงล่ะ อุ๊ยบานาน่าเธออย่ามาสลิดดกแถวนี้นะเดี๋ยวคนจะหมั่นไส้เอาโอเคโอเคเดี๋ยวงั้นเราก็ไปทานซุปต่อกันเลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะจะทานซุปให้อร่อยอร่อยได้นั้นก็จะต้องทานคู่กับขนมปังด้วยสิคะก็จะได้ทั้งอร่อยแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะนี่เลยค่ะมาซูมดูซุปแมจิเม็กที่ร้านเขาทำสักหน่อยโอ้โหร้านเขาทำได้เนื้อเนียนละเอียดสุดๆแตกต่างจากที่กล้วยทำซะเหลือเกินเขาทำกันยังไงนะเผื่อใครที่สงสัยว่าซุปแมจิเม็กเนี่ยทำมาจากอะไรแมจิเม็กมันก็จะเป็นถั่วชนิดหนึ่งที่เป็นสีส้มๆถั่วชนิดนี้จะเป็นถั่วที่เอาไว้ทำซุปโดยเฉพาะเลยค่ะแต่คนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้าถั่วมันเป็นสีส้มแล้วทำไมซุปถึงเป็นสีเหลืองล่ะสีส้มเนี่ยมันเป็นแค่เปลือกค่ะพอต้มไปนานๆสีมันก็จะจางลงแล้วข้างในเม็ดถั่วจริงๆมันเป็นสีครีมนะคะแล้วส่วนผสมหลักของซุปอีกอย่างหนึ่งมันก็คือมันฝรั่งค่ะก็เลยทำให้สีของซุปจะออกสีเหลืองๆครีมๆแบบนี้แหละค่ะแล้วก็มาดูซุปเครื่องในวัวของกล้วยด้วยถ้าดูผิวเผินมันก็จะคล้ายๆกับซุปแมจิเมกของอาริฟเพราะว่าสีมันเหมือนกันแต่พอตักดูแล้วก็จะเจอชิ้นเนื้อวัวกับเครื่องในวัวชิ้นเล็กๆเต็มไปหมดกล้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าขั้นตอนการทำของเขาเนี่ยมันทำยังไงเพราะว่ากล้วยก็ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะแต่ว่ากล้วยชอบมากๆเลยค่ะรสชาติมันอร่อยมากแต่กล้วยคิดว่ามันก็คล้ายๆกับต้มแซ่บของที่ไทยเราเหมือนกันนะคะยิ่งบีบมะนาวลงไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันยิ่งแซ่บแล้วก็ยิ่งนัวมากๆเลยค่ะบรรยายสรรพคุณความอร่อยมาสักขนาดเนี้ยก็มาเริ่มชิมกันเลยชิมไปคำแรกเท่านั้นแหละโอ้โหอร่อยมากนี่แหละรสชาติที่ฉันรอคอยกินเปล่าๆเนี่ยมันก็ได้อยู่นะแต่ตามธรรมเนียมแล้วก็จะต้องนำขนมปังมาจิ้มกินด้วยจ้านี่เลยฉีกขนมปังออกมาแล้วก็จิ้มลงไปในซุปแบบนี้หลังจากนั้นก็นำเข้าปากแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอร่อยจังฮือแซ่บอีหลีล่ำขนาดอร่อยมากๆเลยจ้าโอ้โหมาทั้งสี่ภาคเลยนะแต่ว่าบานาน่าเป็นสาวอุดรนะจ้าสาวอีสานจ้าถ้าเป็นภาษาตุรกีอร่อยก็จะพูดว่า lezzetli lezzetli ถ้าอร่อยมากๆก็จะพูดว่า çok lezzetli çok lezzetli ภาษาตุรกีวันละคำว่าที่สะใภ้ตุรกีก็เรียนรู้ไปนะจ๊ะมามามาก้อยขอลองชิมซุปแมจิเมกของอาริฟดูสักหน่อยจะลองชิมดูซิว่าที่ร้านเขาทำรสชาติเป็นยังไงจะได้ทำอร่อยเหมือนกับเขาบ้างพอกล้วยชิมเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โห กล้วยจะต้องมาสมัครเป็นผู้ช่วยเชฟที่ร้านนี้เท่านั้นแหละถึงจะรู้ว่าเขาทำยังไงก็อย่างว่าเนาะร้านดังซะขนาดเนี้ยเขาจะต้องมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้วมามามาอาริฟลองชิมซุปของพี่กล้วยบ้างดูสิว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะชอบขึ้นมาบ้างไหมนั่นไงไม่ชอบอีกแล้วว่าแล้วเชียวอาริฟเขาไม่ค่อยชอบกินเนื้อค่ะมีเมนูน้อยมากๆที่เขาจะชอบกินเกี่ยวกับเนื้อยิ่งเครื่องในวัวเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเขาไม่ชอบที่สุดเลยละค่ะลูกชายบ้านเนี้ยค่อนข้างที่จะกินยากแล้วก็เลือกกินมากๆเลยค่ะทุกคนพ่อปู่กับแม่ย่ามีลูกชายทั้งหมดสี่คนแล้วก็กินยากหมดทุกคนเลยค่ะแต่ว่าก็เหมือนมีสวรรค์มาโปรดพ่อปู่กับแม่ย่านะคะที่ส่งกล้วยมาเป็นลูกสะใภ้ค่ะเพราะว่ากล้วยเนี่ยกินอะไรก็ได้หมดกล้วยกินได้หมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ไม่แปลกเลยค่ะเวลาที่พ่อปู่กับแม่ย่ามีอาหารอะไรดีๆเขาก็จะเอามาให้กล้วยกินหมดเลยจนกล้วยเนี่ยมีสภาพเป็นแบบนี้ละค่ะน้ำหนักที่ขึ้นมาเกือบจะร้อยโลของกล้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีผลมาจากพ่อปู่แม่ย่านะคะอาริฟอาริฟคุยกับพี่กล้วยบ้างก็ได้นะครับเวลากินข้าวกินอาหารก็จะต้องหาอะไรมาดูตลอดเลยอาริฟของพี่กล้วยไอพอเด็กน้อยดูสิคะทุกคนซุปของกล้วยเขาให้เนื้อแล้วก็เครื่องในมาแบบจุกๆเลยละค่ะทุกคนอาจจะเห็นว่าเขาให้มาเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้แต่ว่ามันได้เยอะมากๆเลยนะคะยิ่งกินกับขนมปังแล้วรับรองว่าอร่อยจุกนอนหลับสบายเลยละค่ะคืนนี้นี่ค่ะมาดูวิธีการกินซุปที่เด็กๆเขาชอบกินกันเขาก็จะเอาขนมปังมาฉีกฉีกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาใส่ลงไปในถ้วยซุปแบบนี้หลังจากนั้นก็คนให้ขนมปังแล้วก็ซุปมันเข้าเนื้อกันขนมปังก็จะเปียกฉ่ำไปด้วยซุปแล้วก็ตักกินไปเลยอร่อยมากๆกล้วยก็ชอบทำแบบนี้เหมือนกันค่ะเรียบร้อยดูสิคะเกลี้ยงเลยค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าอิ่มมากจุกสุดๆไปไปไปอาริฟรีบไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านไปนอนกันเถอะพี่กล้วยง่วงแล้วและค่าเสียหายทั้งหมดในวันนี้ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลีราค่ะสำหรับซุปสองถ้วยแล้วก็น้ำหนึ่งขวดตีเป็นเงินไทยก็คือสองร้อยเจ็ดบาทถ้วนค่ะโอเคเรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านได้จ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กล้วยกับอาริฟด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ